เมื่อเห็นความเป็นจริงของทุกข์แล้ว พระผู้มีพระภาคจะตรัส ในทุกขสมุทัยอริยสัจความเป็นจริง ทุกเหตุที่ทำให้เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นสาเหตุที่เป็นทุกข์เกิดจากสิ่งใด เกิดจากตัณหาของตัวเราเอง ตัณหาของตัวเราตัวเรามีความอยาก เราอยากได้ ตัวเราอยากดี ตัวเราอยากมี ตัวเราอยากเป็น ในความอยากของตัวเราเองเราอยากกับสิ่งใด เราอยากกับกามคุณห้าเรียกว่ากามตัณหา เรามีความอยากพึงพอใจในกามคุณห้าในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในการสัมผัสถูกต้องยึดไว้เป็นความสุขของตนเอง แม้อยู่บนเทวโลก เราก็มีความอยากกับความสุข เราเลยอยากได้อยากดีอยากมี แล้วก็อยากเป็นอยู่อย่างนี้ ด้วยความอยากของตัวเอง แล้วเราก็มีความอยากที่ยิ่งขึ้นไปเมื่อตายจากโลกนี้แล้ว เราก็อยากจะมีความสุขมากขึ้นไปกว่านี้ ก็เรียกว่ากามาประจรอยู่เบื้องบน เราก็มีอยากมีความสุขอยู่บนเทวโลกพรหมโลก อันตรงนี้ก็เลยเรียกว่าภวตัณหา แล้วเราก็ยังมีความอยากที่มากขึ้นไปกว่านี้อีก เรียกว่าวิภวตัณหา คือตัณหาคือความอยากของตัวเองต้องการความสุขที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง เลยสิ่งนี้เลยเป็นเหตุ ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วก็เป็นอริยสัจคือความเป็นจริง สิ่งที่เป็นเหตุให้เราหลงเพลิดเพลินมัวเมายินดีพึงพอใจรักใคร่ด้วยตัณหาของตนเองที่เป็นความอยาก เมื่อเราเห็นชัดด้วยความอยากของตัวเรานี่เองมันทำให้ตนเองได้ถึงได้เป็นทุกข์ พระผู้มีพระภาคจะตรัสเรียกว่าทุกขานิโรธอริยสัจ หนทางแห่งการดับทุกข์อริยสัจก็คือการปล่อยวางการสลัดคืนตัณหา เพราะฉะนั้นตัณหาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา เราเป็นผู้ยึดตัณหาไว้เอง แต่ตัณหาความอยากเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ในกามคุณห้าก็มีอยู่แล้ว เทวโลกก็มีอยู่แล้ว แต่เราเป็นผู้อยากเองในความสุข เรามีความสุขเราต้องการเรามีความอยาก เราเลยกระทำสิ่งใดๆภายใต้ความอยากของตัวเอง ตรงนี้เราเลยต้องมาสลัดคืนตัณหาคือความอยากของตัวเอง ไม่ใช่ว่าสลัดคืนกายใจแต่เรามาสลัดคืนตัณหาที่เรายึดไว้ที่กายใจในกามคุณ กามคุณห้ามีอยู่แล้วภพชาติเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่แล้วแต่เราเองเป็นผู้มีตัณหายึดเอาไว้เองด้วยความอยากว่าเป็นความสุขเป็นตัวตนของตนเราเลยต้องมาสลัดคืนความอยากคืนอะไรก็คืนไว้ที่เดิมเรามีความอยากที่กายก็ต้องละกายเรามีความอยากที่ใจละใจ เรามีความอยากที่รูปก็ละรูปเรามีความอยากกับเสียงต้องละเสียงเรามีความอยากกับกลิ่นละกลิ่น เรามีความอยากกับรสก็ละรสเรามีความอยากกับการสัมผัสความร้อนเย็นนุ่มอ่อนแข็งก็ละสิ่งที่สัมผัส แล้วเราก็มาละธรรมอารมณ์ในใจที่เป็นความสุขความทุกข์สิ่งนี้เราเป็นผู้ละคือตัณหาของตัวเราเองนี่คือหนทางเรียกว่าทุกขนิโรธอริยสัจหนทางแห่งการดับทุกข์ สิ่งนี้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงให้ตัวเราได้ถึงคำว่าการดับทุกข์ แล้ว พระผู้มีพระภาคก็จะแสดงธรรมอันประเสริฐเรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ปฏิปทาข้อประพฤติปฏิบัติถึงความเป็นจริงสิ่งที่ตัวเรานี้จะทำให้เกิดขึ้นและมีขึ้นคือการดับทุกข์ได้สิ่งนั้นคืออะไรก็คือมรรคมีองค์แปด